สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ วันนี้นะครับนะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ วันนี้นะครับมาเรียนรู้จากพระเก๊นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับมาเรียนรู้จากพระเก๊นะครับตะกรุดไม้ครูหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ นี่นะครับ เนี่ย หลักแบบนี้ เก๊นะครับ นี่นะครับย้ำอีกทีนะครับนะ หลักแบบนี้เก๊นะครับ นะครับก็สืบเนื่องที่นะครับใน คือในสนาม หรือในโซเชียลต่างๆก็ยังเห็นมีขายอยู่นะครับนะ นะครับแล้วก็เป็นงานที่ ผมเคยโดนมานะครับนะผมเคยโดนมาไอ้ชิ้นนี้ผมโดนมาหลายปีแล้วนะครับเนาะ ผมเก็บไว้หลายปีนะครับก็ก็หลายพันอยู่นะครับสมัยก่อนนะครับนะ ก็โดนมาหลายพันอยู่นะครับแล้วก็ไอ้เลี่ยมเนี่ย <laughs> นะครับ ไอ้เลี่ยมเนี่ยผมก็เลี่ยมเองนะครับเนาะ รู้สึกจะสองร้อยหรือสามร้อยเนี่ยนะครับสมัยสมัยนั้นนะครับเนาะผมเลี่ยมใช้เองนะครับ เลี่ยมใช้เองเพราะเราดูไม่เป็นนะครับเนาะเราคิดว่าแท้นะครับ นะครับแต่ จังว่านะคนเล่นพระมันโดนทุกคนเพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะเก๊นะครับ ใครโดนมาก็อย่าไปท้อนะนะครับ ผมยิ่งโดนผมยิ่งอยากรู้นะครับคือนิสัยผมนะครับผมนะ ยิ่งโดนผมยิ่งอยากรู้นะครับนิสัยผมคือชอบเอาชนะนะครับผม นะครับมันก็เลยให้เราก้าวให้เราก้าวผ่านมาได้นะครับก็อยากให้เพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะ นะครับ รู้เหมือนกันนะครับนะเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาดูนะครับผมว่าเพื่อนๆพี่มีโอกาสดีกว่าผมนะนะครับสมัยก่อนโลกโซเชียลมันยังไม่ มันยังไม่เปิดเผยอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็ ต้องแบบเล่นเองเจ็บเองนะครับเนาะ เล่นเองเจ็บเองไม่มี stand-in นะนะครับกว่าจะไปเจอคนที่เขาจริงใจกับเรานะครับมันก็ หมดไปเยอะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับหมดไปหลักแสนนะครับผมนะ มันหมดไปเยอะนะครับกว่าที่เราจะเออ กลับลำได้นะครับที่เราเล่นมามันซื้อขายไม่ได้นะครับเนาะ นะครับมันซื้ออย่างเดียวแต่มันขายไม่ได้เพราะนี้ครับเนาะแล้วมันก็ เหมือนไปเจอคนที่เขาแบบเห็นแบบเพื่อนฝูงเห็น คนที่จริงใจกับเรานะครับเขารู้ว่าเขาเห็นว่าเราแบบเอาพาเกไปถามเขาบ่อยนะครับเนาะเขาก็เมตตาเรานะครับนะ นะครับแล้ววันหนึ่งผม ซื้อขายได้นะครับผมก็อยากจะแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆพี่นะครับนะ ให้คนที่แบบเริ่มศึกษานะครับจะได้ไม่ต้องท้อนะเพื่อนๆพี่นะครับเล่นพระมันไม่ได้จะว่าจะเล่นหลักแสนหลักล้านนะครับ หลักสิบหลักร้อยหลักพันมันก็เล่นได้นะครับขอให้หาเงินเข้าครอบครัวได้นะครับผมแล้วก็ซื้อขายได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่มโนนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะอีกทีนะครับเนาะนะครับเรียนรู้จากพระเก๊นะครับเนาะ ตะกรุดไม้ครูหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับเนี่ยนะครับ รักแห้งๆเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับเก๊นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเก๊ยังไงนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกไปนะชิ้นนี้นะครับผมโดนมาหลายพันอยู่นะครับโดนมาหลายปีแล้วนะครับไอ้เลี่ยมเลี่ยมนี่ผมก็เลี่ยมใช้เองนะครับ เพราะเราไม่รู้เนาะเราดูไม่เป็นนะครับ ก็ผมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมาแต่กำเนิดเพื่อนๆพี่นะครับเนาะมันก็มีวันที่ไม่รู้เหมือนกันวันที่เคยโดนมาเหมือนกันนะครับเนาะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ยัง เริ่มเดินหรือเริ่มท้อในเส้นทางนี้นะครับเนาะก็ เพื่อนพี่ผมว่าเพื่อนเพื่อนพี่นะครับคือโชคดีนะครับที่ ที่มาดูผมนะครับแล้วก็อยากให้เปิดใจนะครับเนาะ ศึกษานะครับเนาะในสิ่งที่ผม พยายามจะแนะนำนะครับผมนี่ครับ มาดูรักเก๊กันนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรักแท้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ รักเก๊นะเพื่อนๆนะมันจะแห้งๆเห็นไหมครับ แห้งๆดำๆกระดำกระด่างนะครับเนาะ ไอ้คำว่าภาษาพระไอ้ดูยากดูยากนะครับไอ้ดูยากดูยากส่วนมากมันจะเก๊เพื่อนๆนะ มันเป็นธรรมดานะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะแห้งๆนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็รักแท้ที่ผมจะบอกตลอดนะครับมันจะมันนะครับยิ่งเก่ายิ่งมันนะครับเนาะ เห็นไหมครับแล้วมันมันไหมครับนะครับ มันเป็นหลักพื้นฐานเท่านั้นเองนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็พอดีผมจะค้นหาพระให้เพื่อนๆพี่นั่นแหละครับเนาะตอนนี้มัน ไปเจอชิ้นนี้พอดีนะครับผมเนาะก็ มาเรียนรู้จากพระเก๊กันเนี่ยแหละครับนะนะครับเราจะได้ไม่ต้องโดนพระเก๊นะครับ นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แห้งๆอย่างนี้นะครับเนี่ยแห้งๆอย่างนี้นะครับเก๊นะครับนะ รู้ทันพระเก๊นะครับเนาะ หลบร้อยครั้งอะไรนะรู้เขารู้เล่านะครับเนาะหลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับเนาะ เรียนรู้เรียนรู้พระแท้ไปด้วยก็ดูงานพระเก๊ไปด้วยนะครับเนาะจะได้แบบ เป็นภูมิคุ้มกันนะครับผมนะ นี่นะครับเราดูพระเก๊ดีๆนะนะครับเดี๋ยวผมจะพาให้ดู รักแท้นะครับดูรักเก๊ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรักแท้นะครับเห็นไหมครับ รักเก๊มันจะแห้งๆนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วมาดูรักแท้นะครับ มันมีน้อยนะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่นะครับมันมีเหลือน้อยแต่มันก็คือรักแท้นะครับนี่ดูดีๆนะนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมันมันไม่มีนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีความมันนะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆพี่มองภาพนี้ไม่ชัดนะนะครับเพื่อนๆพี่นะครับลองไปกดตรงวิดีโอที่หน้าช่องผมนะนะครับ กดติดตามแล้วก็กดตรงวิดีโอนะครับนะนะครับ แล้วก็ไปไล่ดูนะครับมันจะมีตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะอันนั้นนะเต็มดอกหลักแท้ดูง่ายนะครับแล้วก็ จะเป็นเชือกคาดของหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวนะครับอันนั้นก็รักแท้ดูง่ายนะครับนะ อันนั้นจะรักเยอะกว่านี้หน่อยนะครับนะนะครับ แต่บางชิ้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับเนาะก็เอาชิ้นที่มันเก็บง่ายๆนะครับเนาะที่ผม เอาไว้เป็นองค์ครูนะครับเนาะมาดูนะครับเนาะอยากให้ดูแค่รักนะนะครับ นะครับ อ่ะดูรักนะครับเห็นไหมครับ รักแท้มันจะมันๆนะครับเนาะ รักพวกนี้นะครับเขาทำมาจากยางไม้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะเพื่อนๆพี่เคยเห็นยางไม้ไหมครับที่มันอยู่ในป่าลึกๆที่มันพอกๆเป็นนวลๆนะครับนะเนี่ย มันจะมันๆเพื่อนๆพี่นะครับนะมันจะมันๆนะครับ เอาง่ายๆเหมือนไอ้ที่เราเคยดูข่าวนะไอ้อะไรนะ ฟอสซิลยุงเห็นไหมครับเนาะฟอสซิลยุงที่อยู่ในละในในยางไม้ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับมันจะมันนะครับเนาะ เราศึกษาจากสิ่งรอบตัวเราอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับมันไม่มันไม่แห้งนะครับ เห็นไหมครับถ้าอ่ะอีกทีนะ ถ้าฟอสซิลนะครับเนาะฟอสซิลมันอยู่ในยางเห็นไหมครับมันจะเป็นยางๆเงี้ยที่เขาถ่ายรูปใสๆแล้วมันก็อยู่เห็นยุงข้างในไหมครับนะ มันจะมันๆใสๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่ฟอสซิลมันจะอยู่ยังไงอะ ถ้ามันเก่าเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันเปื้อๆเลอะๆเพราะมันพยายามทำให้เก่านะเพื่อนๆพี่นะครับบางคนก็โอ้ยเก่าเก่านะครับ เก่าแต่มันอย่างเงี้ย เก่ามันไม่ใช่เก่าโดยธรรมชาตินะครับมันเก่าโดยคนทำนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับ กับเก่าโดยธรรมชาติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยรักแท้นะครับผม นี่นะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับผม ดูดีๆนะนะครับเนี่ยรักแท้นะครับถ้าใครดูไม่ชัดก็ไปกดตรงวิดีโอผมนะนะครับไปดูตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกับนะครับเชือกคาดหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับนะ อันนั้นรักจะเยอะหน่อยนะครับนะแต่ผม บางชิ้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับเนาะก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูเปรียบเทียบนะครับก็ดูในสิ่งที่มีแล้วกันนะครับผมนะ ก็จะเป็นรักเก๊กับรักแท้นะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะอันนี้รักแท้นะครับอันนี้รักเก๊นะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับผม ก็นะเพื่อนๆพี่นะครับมีเพื่อนๆพี่นะครับหลายคนนะเขาถามแล้วครับเนาะ เขาถามว่าเออผมก็มีความรู้ด้านพระเครื่องนะครับทำไมถึงไม่เปิดตู้แบบ ซื้อขายเป็นหลักเป็นแหล่งไปเลยนะครับผมนะ ก็นะครับในส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะมันเหมือน อาชีพซื้อขายพระนะครับแล้วผมส่วนตัวผมชอบพระเก่านะเพื่อนๆพี่นะครับ พระเก่าคือมันไม่ได้จบ ที่เราไงครับเนาะคือนิสัยผมคือไม่ชอบยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับผมนะ ก็ ทุกวันนี้ผมก็เปิดบริษัทรับทำบัญชีนะครับก็เป็นของตัวเองนะครับผมนะ แล้วตอนนี้ไปเปิดตู้มันก็แบบ คือพระเก่ามันมันคือมันไม่ได้จบที่เรานะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่นะครับ บางคนเขาเช่าเราไปนะครับเขาเช่าเราไปจริงก็คือเราราคาแบ่งปันนะครับ ในวงการพระมันมีเล่ห์เหลี่ยมหลายอย่างนะครับผมนะเช่าเราถูกไปขายแพงพอขายแพงไม่ได้มีปัญหานะครับก็จะอ้างนู่นอ้างนี่นะครับมันน่าปวดหัวนะครับผมนะคือมันไม่ได้จบที่เรานะครับซื้อขายอย่างอื่นมันจบตรงหน้าร้านไปเลยครับนะซื้อขายอาหารตามสั่งก็ซื้อขายจบนะครับ ซื้อขายของชำก็ซื้อขายจบนะครับแต่พระเครื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันน่าปวดหัวตรงที่นะครับมันไม่จบที่เรานะครับผม สมมุติแล้วผมส่วนตัวผมเล่นพระเก่าด้วยนะครับเนาะอย่างที่ว่านะครับ พระเก่ามันไม่ได้ มันมันคือมันไม่ได้จบง่ายๆเหมือนเหรียญนะครับผมนะ แล้วถ้าเราเล่นในสิ่งที่เราไม่ชอบมันก็เหมือนเราฝืนตัวเองนะครับนะ แล้วตอนนี้เล่นพระเก่าสมมุตินะครับเพื่อนๆนะครับเนาะเล่นพระเก่าแบบสมมุติที่ว่า เหมือนหลวงพ่อเงินนะครับเนาะ ปสมเด็จอะไรที่เก่าๆหลวงปู่เอี่ยมสมมตินะครับนะ เราเช่าไปปุ๊บนะครับนะ แล้วตอนนี้อ่าเราเขาเราเขาเช่าเราไปปุ๊บนะครับเขาไปออกบัตรนะครับนะมันเนี่ยตรงนี้แหละครับมันเหมือนยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับมันไม่ได้จบที่เราไปเช่าออกบัตรปุ๊บนะนะครับ ไปเช่าออกบัตร ผ่าน ผ่านไปนะครับเขาก็มีกินนะครับว่าเราผมสไตล์ผมไม่ได้เปิดแพงอยู่แล้วนะครับเนาะเขาก็มีกินสบายไปนะครับแต่ถ้ามีปัญหาเขาตีคืนเพราะผม รับประกันอยู่แล้วนะครับเนาะอ้าว ตีคืนก็มีปัญหากันนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วตอนนี้นะครับพระเก่าจุดจบมันอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ ทุกวันนี้ยังเถียงกันอยู่เลยนะครับหลวงพ่อเงินมีฟันไม่มีฟันนะครับหลวงวิจารณ์มีตัวตนพิมพ์อ่าถ้าหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตนพิมพ์หลวงวิจารณ์มายังไงล่ะ พิมพ์หลวงนั้นหลวงนี้มายังไงล่ะนะครับ เฮ้ยมันไม่จบนะครับผมไม่มีมันอยู่ที่ว่าเขาจะไปถามใครเท่านั้นเองนะครับมันน่าปวดหัวตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับนะ นี่แหละครับผมก็เลยไม่ได้ยึดเป็นอาชีพนะผมแค่ ชอบผมเก็บในส่วนที่ผมชอบนะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับก็สมัยก่อนนะครับเรามีพี่ท่านหนึ่งนะครับผมนะสมัยก่อนเขา เขาดังมากเลยนะเขาดังสายเครื่องรางมากเลยเพื่อนๆพี่นะครับเขาดังมากๆเลยนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะเขาดังนะผมแล้วเขาก็ของคือของเขาก็คือหน้าพระเขาดีเลยนะไม่ใช่ว่าพระเก๊นะ คือหน้าพระเขาดีเลยนะครับผม ก็ทุกวันนี้เขาเคว้งไปพักหนึ่งอ่ะเพื่อนๆพี่ครับเพราะอะไรนะครับ มีตะกรุดชิ้นหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยสมมตินะครับมีตะกรุดชิ้นหนึ่งอันเนี้ย ใครๆก็รู้ว่าใครๆก็รู้ว่าเป็นตะกรุดแท้นะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับ รักแท้นะครับเชือกเก่า อะไรแท้ก็รู้ว่าว่าเป็นตะกรุดแท้นะครับ แต่นะครับตะกรุดแท้ไม่รู้ที่กับตะกรุดแท้รู้ที่ราคาโอ้โหอย่างกับฟ้ากระเหวนะครับผม ตะกรุดแท้ไม่รู้ที่ขายหมื่นหนึ่งก็ว่าแพงนะครับตะกรุดแท้รู้ที่ขายเป็นแสนก็ว่าถูกนะครับ แล้วตอนนี้พี่ท่านนั้นก็คือเขา คือเขาแม่นในวิชานี้ครับเขาแม่นในสายนี้นะครับเขาขายเขาก็รู้ที่เขาขายรู้ที่รู้ที่เขา ไม่รู้ไม่รู้เขาขายยัดที่หมดเลยนะครับมีที่หมดเลยนะครับเขาขายหลักแสนนะครับ ก็ขายหลักหลายๆแสนนะครับผมนะและตอนนี้นะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ สมาคมนะครับที่ออกบัตรพวกเครื่องรางนะครับเนาะเขาไม่ คือมันมีของเยอะจัดนะครับเนาะหลวงปู่สุขก็เยอะเยอะหลวงปู่เอี่ยมก็เยอะเยอะนะครับเนาะแล้วตอนนี้พอไปออกบัตรนะครับ เขาบอกแท้ไม่รู้ที่เพื่อนๆพี่ เขาไม่หลังๆเขาไม่ยัดที่ให้เลยนะครับนะ เขาไม่ออก ที่ให้นะครับเขาแค่ออกบัตรมาว่าแท้ไม่รู้ที่นะครับอ้าว แท้ไม่รู้ที่เพื่อนๆพี่นะครับแล้วคนซื้อเป็นปู่เอี่ยมล่ะครับนะ คนซื้อเป็น คนซื้อเป็นปู่เอี่ยมคนซื้อเป็นพ่อกันคนซื้อเป็นปู่สุขล่ะครับนะครับอ้าว คุณซื้อพี่คนนี้ไปราคารู้ที่แต่ไปออกบัตรไม่รู้ที่เพื่อนๆพี่นะครับ คืนสิครับ มีคืนสิครับ คือมันมันแท้จริงไม่เถียงนะครับแต่ ทางนู้นเขาไม่รับรองที่ให้ครับแต่คนขายคนเนี้ย เขาเขายัดที่เขามีที่ให้นะครับแต่มันไม่มีที่ตรงนั้นไงครับนะครับ ปัญหากลับสิครับคืนสิครับ เปเพราะอะไรต้องเอาเงินไปคืนเขาสิครับ คนซื้อขายผ้านะครับเงินเข้ามาก็ต้องซื้อของใหม่มันไม่มีนะครับเนาะมันไม่มีใครเอาเงินมาเก็บเป็นเงินเย็นหรอกมันไม่มีนะครับมันก็ต้องมีค่าเช่าตู้ค่าเช่าแผงค่าเช่าสถานที่ค่าลูกน้องนะครับนะ ก็ ทุกวันนี้ก็ได้ข่าวยังใช้หนี้เขาใช้ไอ้ใช้หนี้เขายังไม่จบเลยนะนะครับ อย่างนี้แหละครับมันไม่มีนะครับมัน ไม่ใช่จะเรื่องหากินง่ายๆนะมันไม่มีนะครับเนาะ มันก็แค่นี้เองนะมันไม่มี ก็เลยทำให้ผมมองว่ามันดูมันไม่จีรังนะครับเราเล่นในส่วนที่เราชอบแบ่งปันบ้างอะไรบ้างมันก็ เป็นความสุขพอแล้วครับเนาะก็ รายได้รายจ่ายอะไรมันก็มีอยู่ในบริษัทที่เราทำบัญชีผมอยู่แล้วนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับค่าตรงค่าเทอมลูกก็ ก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะซื้อขายผ้าก็ ก็เป็นเงินหมุนเขาเองอะนะครับผมขายออกไปผมก็เอามาใหม่นะครับเนาะก็เหลือบ้างก็ให้ค่าขนมเด็กๆนะครับมันก็ มันก็ไม่ซีเรียสแล้วนะครับผมนะก็ในอยู่จุดในจุดที่ ในจุดที่ผม happy แล้วกันนะครับผมนะนะครับมีเยอะก็เป็นทุกข์นะครับมีน้อยก็เป็นทุกข์นะครับในสไตล์ผมนะครับผมนะ ก็นี่นะครับเนาะตอบเพื่อนพี่นะครับที่เคยถามคำถามนี้กับผมนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนะช่วยฝากเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมนะครับเนาะก็ช่วยกดติดตามช่องผมมาด้วยนะครับเนาะเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ชอบคลิปนี้ไหมอะไรนี้ไหมจะได้ไปทำ การบ้านต่อไปนะครับผมนะ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ